โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม JAME เอ็น ที นะครับผมก็วันนี้นะครับหลายหลายคนถามหาร้อยยี่สิบห้าพี่ไปไหนทำคลิปไปดูหน่อยก็วันนี้มาจัดให้ดูแล้วนะครับผมที่ลงไปล่าสุดก็เป็นคลิปที่ไปทริปกับพวกพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เขื่อนขุนด่านปราการชลก็มีหลายๆคนนะครับผมที่รู้จักนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวมาลองขับให้ดูแล้วกันนะครับผมนะตอนเนี้ยรถมันยังไม่สมบูรณ์ดีเพราะว่าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่เนี่ยจะมีปัญหาตอนเกียร์สี่เพราะว่าเกียร์สี่เหมือนว่าลูกมันจะติดหรือว่าน้ำมันมันไม่พออะไรสักอย่างหนึ่งก็จะเอาไปแก้ไขนะครับผมที่ร้านที่เอาไปทำมาใหม่นะครับผมก็คือชุดแรกที่ผมทำมาเนี่ยระเบิดนะครับผมก็ชุดใหม่นี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับผมก็วิ่งดีนะครับผมแต่ว่าเกียร์สี่ต้องไปแก้ปัญหาเดี๋ยวก็เอาไปไล่อีกทีหนึ่งนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวมาขี่แบบชิวๆให้ดูก่อนแล้วกันแบบลองๆใครที่แบบอยากดูคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยสเต็ปเครื่องก็เป็นเหมือนเดิมนะครับสเต็ป หกหกชักห้านะครับผมสี่วาล์วนะครับผมเนี่ยรถยังไม่ได้ล้างเลยแบบกังที่สุดเลยเชือกยังอยู่เลยเนี่ยเพราะว่าไปมัดกระติกน้ำมันคันนี้เติม อี แปดห้า นะครับผมก็เลยต้องแบกน้ำมันด้วยนะครับผมไปวันนั้นก็ไม่เสียชื่อครับถือว่าแรงนะครับชุดนี้ก็ถือว่าแรง มาเดี๋ยวเราสตาร์ท run-in ไว้ก่อน เพราะว่ารถลูกใหญ่ๆต้องสตาร์ท run-in ไว้ด้วย อืมไม่ติดอืม โอเคติดละ มันจะเร่งๆหน่อยขับมาจากที่ก็เอามาจอดเลย อืมเสียงเดินเดินเสียงเดินก็ประมาณนี้ อ่ะให้ดูเสียงเดิน นี่เสียงเดินก็ประมาณนี้ ลองเบิ้ลให้ดู โอ้ยบอเด้งบอเด้งบอเด้ง <laughs> โอเคในบ้านนะเดี๋ยวไปเบิ้ลข้างนอกดีกว่าในบ้านมันเสียงดังไงไปเดี๋ยวเราไปขับ run-in แถวเอาเอาดับอีก แถวอ่าสนาม ของเราดีกว่าไป มันเร่งๆนะมันจะเร่งๆหน่อยแล้วมันค่อยเบา ไป อืม นี่ขาขาก็เริ่มลื่นละขาก็เริ่มหมดละแต่ถือว่าตึงนะถือพอพอได้เลยนะ ถือว่ารอบนี้ก็ชุดนี้ก็พอได้เลยเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย แรงแน่นอนนะ เปิดคันเร่งก็แบบถ้าใครแบบยังไม่เคยขี่นะเปิดคันเร่งอ่ะอันนี้มีหงายแน่นอนเกียร์หนึ่งเกียร์สองมีหงายแน่นอน บอกมันแรงมากมันแรง ได้นะคลัตช์มันลื่นไปแล้วอ่ะ <laughs> ต้องไปทำคลัตช์ใหม่ด้วยนะครับผมเช็คใครที่ไปภูเออไปไปภูทับเบิกนะครับใครที่ไปภูทับเบิกนะครับผมมีโอกาสได้ไปก็จะไปแน่นอนแล้วครับผมแล้วก็จะทำสติ๊กเกอร์ไปแจกด้วยใครที่ไปนะครับผมใครที่รู้จักเข้ามาทักทายอะไรกันเงี้ยผมก็น่าจะไปกลุ่มใหญ่อยู่เพราะว่ารวมๆกันแล้วพัทยาปราจีนก็ได้รวมๆกันแล้วก็น่าจะห้าประมาณห้าสิบหกสิบคันได้นะผมก็น่าจะไปนะได้เห็นแน่นอนครับ น่าจะมีแต่พวกหวยลูกใหญ่ๆอะไรเงี้ยผมก็น่าจะแบบเกาะกลุ่มกับเขาได้อยู่ก็ต้องเซ็ตดีๆทำดีๆนะครับผมน้ำมันกลุ่มน้ำมันเครื่องนะ ก็อาจจะไปนะครับผมถ้าว่างก็จะไปนะไม่มีงานก็จะไปนะครับผม จะทำคลิปให้ทุกคนดูด้วยแต่วันนี้ก็ไปขับชิวๆก่อนให้ดูก่อนนะ คือเปิดคันเร่งแล้วไปอันนี้แค่สองอะ ไม่มันไม่ขึ้น
โอเคครับผมก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนะครับผมมีช่องทางดีๆมาแนะนำนะครับผมนั่นก็คือพาลิแมทนะครับผมและผมขอบอกก่อนเลยนะครับว่าที่เนี่ยเขาดูแลดีมากเลยนะครับฝากถอนเร็วบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผมและเขายังเป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลก ยี่สิบเจ็ด ปีเลยนะครับผมอีกทั้งยังเป็นสปอนเซอร์หุ้นส่วนทีมดังๆฟุตบอลอีกมากมายเลยนะครับผมเขามีมวยด้วยนะอย่าง ยู เอฟ ซี นะครับผมยังมีเกมอีกนะกว่า ยี่สิบ ค่ายเลยนะครับท่อนนี้ฟังให้ดีๆสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะอันนี้คือเด็ดที่สุดแล้วคือโบนัสที่เขาจะให้ผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมสูงสุดเนี่ยคือ ห้าพัน บาทเลยนะครับผมและถ้าใครสนใจนะครับผมก็อย่าลืมแอดไปนะครับหรือแอดไปสอบถามเขาก็ได้นะครับที่ แอท พี เอ็ม Official นะครับผมย้ำอีกทีนะครับ แอท พี เอ็ม Official นะครับอย่าลืมไปลองเล่นกันนะผมโอเครับชมคลิปกันต่อครับ
ฟังเสียงฟังเสียงไง ดูเขาเร่งติดมือมาก เขาเร่งยังติดมือ ไปเราลองขับกันหน่อย คันนี้มันจอดออกไม่ได้ผมไม่กล้าจอดออกเลยเพราะว่าแม่งรถมันงัดรถมันงัดเกียร์มันงัดแต่ว่าคลัตช์ลื่นก็โอ้โอ้นั่นดับอีกแล้วแต่รถว่าเวลาแบบรอบมันได้แล้วมันรถมันจะงัดผมก็เลยไม่กล้าจอดออกเพราะว่าไม่มีคลัตช์มือด้วยนะเป็นคลัตช์ตีนด้วย อันตราย อ่ะแล้วจอดออกกันตัว เนี่ยเห็นไหมรถมันงัด <laughs> ยังไม่ทันได้กอเลยรถมันงัดแล้วแล้วโซ่มันหย่อนด้วยยังไม่ได้ตั้งโซ่ อ่าดูเดี๋ยวดูคันเร่งนะดูคันเร่งที่มือนะ เห็นไหมเห็นไหมรถมันงัดเห็นไหม <laughs> เอาไม่อยู่ก็คือหงายท้องอ่ะคือแรงท้องมันแรงมากแรงท้องมันแรง เอา เดี๋ยวลองขับไปดู ไอ้รถรถมันยังไม่สมบูรณ์ รถมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์ อ๋อเมื่อกี้ได้ดู แต่มันก็ขับสนุกแล้วแต่รถมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์ แต่เสียงแม่งโหดผมชอบเสียงมันโหด อ่ะ เสียงมันแรงจริง โอ้เอาลงก่อนเลยไม่งั้นหงายท้องแน่ เอาลงก่อนเถอะ ไม่งั้นหงายท้องแน่แน่ทุกคน มันแรงมาก มาโอ้ ขี่กันเนี่ยใจสั่นตลอดอ่ะโอ้ดับ ใจสั่นใจสั่น เออยังเร่งอยู่ เสียงมันโหดมาก สเต็ปขี่เล่นขี่รถทิปดูยางนี่ยางอย่างกับรถสิบล้อ <laughs> อ่ะเกียร์หนึ่งอะ อะไรออกไหลออก โอ้ย แรงแรง สามเกียร์เกียร์สี่ใส่ไม่ได้เลยเกียร์สี่มันจะวอดแต่ว่าถ้าแบบรถมันไหลๆมาอย่างเงี้ยแบบไหลๆกำลังออกหมอบอะไรเงี้ยเกียร์สี่ก็พอได้นะก็พอไปวัดไปว่าเขาได้แต่ว่า ถ้าใส่เกียร์สี่จะวอดแน่เมื่อกี้นี้เอาสามเกียร์พอ ไม่กล้าจอดออกกลัวเออกลัวจริงว่ะไม่กล้าจอดออกกลัวมันงัดแล้วแบบ มันเสียเลยอ่ะ มันกลัวมันหงาย <laughs> ขี้เกียจไปซ่อมอีกเอาพอประมาณก่อนแล้วใส่คลัตช์มือเขาจะจอดออกให้ดูรถไม่มีคลัตช์มือแล้วผมกลัว อืมคลัตช์มือเรายังลีนออกได้แต่ว่าคลัตช์ตีนแล้วเราไม่รู้จังหวะไงแล้วคลัตช์แล้วคลัตช์ตีนมันมีแค่นิดเดียวเองอ่ะมันมีนิดเดียวเองผมก็ไม่ค่อยกล้าเดี๋ยวไหลๆออกเอาแล้วกัน นะมันจะวอดมันจะมีช่วงหนึ่งที่วอดหายไปแล้วก็จะขึ้นเหมือนพวกรถสองทีอะไรประมาณนั้นเขาจะอาจจะไล่มาแบบนี้ เดี๋ยวทนหน้าเลย ลืมวิชาหมดแล้ว ลืมวิชาหมดเลยตอนเป็นกลัวขับก็ลืมวิชาหมดเลย อ่ะนะมันจะมีจังหวะที่จริงปุ๊บปั๊บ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 เพราะว่าน้ำมัน อี แปดห้าเออไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่า แต่เฟี้ยว ถือว่าแรง อ๋อดูเบรกหน้าดัง โอ้ยดาบอีกแล้ว ด้วยมันติดมือติดมือมากๆอันนี้เดียว โอ้โหว้าวว้าวว้าว จอดออกอะไม่กล้าจอดออกเลยแล้วโซ่มันเล็กด้วยสี่สี่สี่หนึ่งห้า อ่ะอะไรไหลออกแล้วกัน ว่านั่นเห็นไหมนั่นเห็นไหมบอกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> รถไม่มีคลัตช์มือมันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> โอ้ โอ้ แรงหาย ไม่ค่อยกล้าจอดออก เอาเดี๋ยวเราใส่แก๊สสีให้ดูมาเอายาวๆเพราะว่าทางสั้นไปหน่อยอันนี้ไล่พันเมตรมาไงรถทิป อืมมาเอาพร้อมยัง เอาเลยนะ โอ้ คนเร็ว โคตรเร็ว เร็วมากเร็วจริงๆโอเค โอ้ เร็วเร็วเร็วก็ประมาณนี้ทุกคน นะมันจะมีช่วงหนึ่งที่ยิง เออก็ประมาณนี้ทุกคนนะ ใครอยากให้ขับไปทริปเออมันเป็นรถทริปอยู่แล้วไงเออแล้วถ้าถ้ามีโอกาสได้ทริปก็จะถ่ายให้ดูแล้วก็ใครที่อยากดูหรือว่าคิดถึงอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอยู่แถวบ้านอยู่แถวอะไรไม่ต้องไปไกลอะไรเงี้ยนะ ก็วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะมันก็พอจี๊ดจี๊ดอยู่ ก็ไปเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่า